เสร็จ พี่ก็จะไปเปลี่ยนคลาสลง master เนาะพี่ไม่ลง Abyss เนาะ เพราะว่ามันช้าน่ารำคาญตอนเปลี่ยนคลาสอะนะ
อืม ใช่
อ่า อ่า แล้วแล้วพอเราลง master จาก สี่สิบเจ็ด มันมันจะไม่ถึง สี่สิบแปด หรอก แต่มันไกลอยู่ มันไกลแบบค่อนข้างไกลไปได้ไกลเลยเกือบ สี่สิบแปด เลย แล้วเรากลับมาได้ สี่สิบแปด ก็กลับมาก็ประมาณนั้นอะประมาณ สี่สิบแปด เราก็ หลังจาก สี่สิบแปด เนี่ยพี่จะวนดันแหละ หรือไม่พี่ก็จะไปเวล อาร์ อาร์ ให้ถึง สี่สิบเก้า แล้วก็จะสุดท้ายมันจะมันจะมาจบที่การวนดัน เพราะแบบช่วง สี่สิบแปด สี่สิบเก้า มันจะมี quest ดันฝั่งล่างอะนะ มันจะมีดันที่สองอะมีเจ็ด quest กับดันที่สามมีอีกหกเจ็ด quest
อืม
เออ อันนั้นน่ะมันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะ เราลงจบดันหนึ่งอาจจะได้สักยี่สิบเปอร์สามสิบเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาก่อนสิ
อืมหรือถ้าเราทำแล้วแบบเราเราทำไปแล้วแล้ว
เฮ้ย
แต่ก็ดี
มันยังแบบสี่สิบเก้า
อุ้ย
อะไร
เอ็มแม็ก
เฮ้ย
แม็กไอเอ็มพีรีโคฟติด ติดพีเดฟ
ไม่
เชี่ย
หารหารน้องหารหาร หาร
ของพี่อะได้หารแน่เว้ย
อะไร เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ในกิว
เฮ้ย
เฮ้ย
Final เหรอ
ไปนอน
เฮ้ย รวย
พี่พี
เนี่ย พี่หารแน่นอนอะหารแน่นอนอะอันเนี้ย
หารหารแน่นอนแหละ จะบ้า
พี่พีครับ
รวย
ครับผม
เพจอะไรอะเพจอะไรอะ
ผม
ท่านมาจากทางเหนือ
ผมรักพี่นะพี่
เพจคี
สินะ
เพจคีติด Final ห้าสิบโอ้โห
เราอะเป็นพี่น้องกันมานานพี่พี
อืม
ไม่ว่าจะคนซื้อหรือคนขาย
อ
หากุ้พึงพอใจทั้งสอง
ย
จะบ้า
ฝ่ายได้ก็จะดี
อิ่ม
แล้วเบลเดี๋ยวนะ แล้วคือเบลมันก็ทำติดสามแถวได้มาสามอันติดสามแถวไปสองอันอ่ะนะ
ใช่
เหลือจะเชื่อแต่ละคน ดีแล้วมาให้คนอื่นได้ของไปอะกูไม่เอาอะไรละ
ง่วงอยู่คือตื่น
ได้เวลา
Oh my god.
ได้เวลา เป็นเศรษฐ
Oh my god. Oh my god.
ี
Oh my god.
กี่หมื่นพี่พี